สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผม อยู่กับคลิปนี้เจ้า S700 นะครับ AO94 นะครับ FR1A นะครับ FR1A คือ 10 ล้อเพลาเดียวนะครับเนี่ยนะครับ FR1A เป็น 10 ล้อเพลาเดียวนะครับ 1A เครื่อง AO นะครับ 1E ก็เครื่อง E3 ประมาณนี้ครับ FR คือเป็น 10 ล้อแท่นสูงนะครับเพลาเดียว ถ้าเป็น 10 ล้อแท่นสูง 2 เพลาจะเป็น FS นะครับ ถ้าเป็น 10 ล้อเตี้ยจะเป็น FQ นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตเจ้า 10 ล้อคันนี้กันนะครับ เรื่องความเป็นไปเป็นมาก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับ ลูกค้านำรถมาให้เราเลื่อนช่วงล้อให้นะครับ แต่รถไม่ได้ซื้อที่เรานะครับคันนี้นะครับ ผมก็รับทำนะครับ รับทำเหมือนเดิมครับ เพราะผมรับจ้างครับ ลูกค้าถามผมว่าซื้อรถจากที่อื่นไปให้ทำให้ทำไหมทำครับผมนะครับทำสิครับ <coughs> นี่นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ รถคันนี้คัสซีก็โอเคใช้ได้นะครับ แต่ผมก็ตรวจสอบแล้วนะครับ รถคันนี้ก็แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ มีตรงนี้นะครับรั่วนะครับ แล้วก็วาล์วลมรั่วแต่เดิมมาแล้วนะครับ วาล์วลมที่อยู่ชุดตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับมันรั่วนะครับ ผมแจ้งลูกค้าไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ตอนที่เรารับรถมานะครับ เราแจ้งลูกค้าไปแล้ว ก็มันรั่วก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าจะซ่อมค่อยว่ากันนะครับ คือผมแจ้งลูกค้าก่อนตอนรับรถนะครับ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะตอนมาดีนะอะไรนะนะครับ เราคุยกันก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ท่อแคทนะครับ น่าจะโดนถอดมาแล้วหรือเปล่านะครับ ก็ลูกค้าว่าให้ช่วยขายให้ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เพราะว่ารอยยิงน็อตออกทุกตัวนะครับ ถ้าโดนยิงน็อตออกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า โดนรื้อไปหรือยังนะครับ อันนี้ต้องให้ ผมจะไม่รื้อนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยให้เจ้าของรถ คุยกับคนขายมาแล้วกันนะครับ ตรงนี้ด้วยตัวนี้เป็น ตัวที่ค่อนข้างจะหายากหน่อยนะครับ เป็น AO 9 C 10ตัวนี้เป็น 9 เกียร์นะครับ 10 น็อต 9 เกียร์ ก็ จัดประเด็ดนะครับ สภาพโดยรวมก็พอใช้ได้นะครับ แล้วก็ คัสซีก็โอเคนะครับ แต่ ข้างล่างนะครับ ก็มี ท้องอ่างบุบมานะครับ นี่นะครับ ไม่ได้บุบที่เรานะครับ ผมก็แจ้งลูกค้าไปแล้วตั้งแต่แรกนะครับ แจ้งลูกค้าไปตั้งแต่แรก แล้วก็ เกียร์ฝาก ไม่มีมานะครับ แต่รอย เดิมน่าจะมีนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า มันไม่มีมาจากญี่ปุ่น น่าจะไม่มีมาจากญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เกียร์ฝากตัวนี้ แต่ลูกค้าก็ต้องใช้นะครับนี่ครับรอยมันมีข้อต่ออยู่นะครับ โซลินอยโดน สอยไปแล้วครับนี่ปลั๊ก นะครับ ระบบมันหายไปแล้วนะครับ ก็ ลูกค้าใช้ก็ต้องหา มาใส่นะครับ เพราะว่าน่าจะได้ใช้เพราะคันนี้ยาย่นช่วงล้อทำเป็นรถเทรลเลอร์รถเกี่ยวข้าวนะครับ เราก็มาทำการ ขยับย่นช่วงล้อให้นะครับ ตอนนี้ ย่นช่วงล้อให้ถือว่า ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ คือ ประกอบเข้าแล้วนะครับนะครับ ช่วงเดิมอยู่นู่นนะครับ ขยับเข้ามานะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ย่นช่วงล้อแล้วก็ทำเป็นเพลาท้ายยกได้นะครับ กระทะอลูมิเนียม ข้างในเป็นอลูมิเนียมนะครับ ฝั่งนี้ อีกฝั่งเดี๋ยวไปดูก่อน อีกฝั่งก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ข้างในนะครับ ทุกอลูมิเนียมทุกล้อนะครับ ไม่มีเหล็กนะครับ ยางอะไหล่ไม่มีมานะครับรถคันนี้ แบตเตอรี่ ใหม่2ลูก แบตเตอรี่ใหม่เป็นยี่ห้อ โอเคนะครับ2ลูก นะครับ เราถอดเก็บไว้แล้ว นี่ก็เนี่ยครับตามนี้ครับก็ กำลัง อยู่ในระหว่างการประกอบกลับคืนนะครับ คราวนี้ลูกค้าก็บอกให้เรานะครับเซตใหม่นะครับน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะครับ ถ่ายให้เรียบร้อยไปเลยนะครับ อันนี้เลื่อนช่วงล้อเสร็จก็น่าจะ เดี๋ยวเราจะยิงทรายด้านบนก่อนนะครับ ยิงทรายด้านบนเสร็จก็ พ่นสีพรุ่งนี้ดามหลังนะครับดามทับหลัง ดามเชื่อมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปยิงทรายอีกรอบนึงนะครับ ยิงทรายอีกรอบนึงเพื่อที่จะ พ่นสีเก็บงานนะครับ ถ้าเรา พ่นสีเสร็จไปเลยนะครับอาจจะ แล้วมาดามนะครับเวลาเราเชื่อมมันจะไหม้นะครับสีจะไหม้ นะครับ ตัวนี้นะครับ คัสซีเราจะตัดอยู่จุดนี้เลยนะครับ นี่ ย้ำหมด ไฮดรอลิกย้ำนะครับ ตอนเอาออกเราก็ใช้สกัดตีออกนะครับท่านผู้ชม นะครับ เพราะฉะนั้นคัสซีมันจะไม่โดนความร้อนนะครับไม่โดนความร้อน แล้วก็ รูต่างๆนะครับท่านผู้ชมดูว่า ไม่มีรอยแก๊สนะครับไม่มีรอยแก๊ส ถ้าเราเอาแก๊สตัดนะครับมีโอกาสที่จะ ทางแก๊สเนี่ยจะโดนคัสซีนะครับ ทำให้คัสซีเสียหายแล้วก็เกิดความร้อนนะครับ ทีนี้คัสซีก็ตามประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรา ยิงทรายเก็บสีให้นะครับ แต่ช่วงตรงไหนที่เราประกอบเข้าเนี่ยครับเราก็จัดการ พ่นสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ พ่นสีก่อนแล้วก็ประกอบนะครับ ประกอบเข้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปยิงทรายอีกรอบหนึ่ง เหตุผลที่เราไม่ยิงทราย ก่อนค่อยมาประกอบทั้งหมดนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะโดนถลอกนะครับ เป็นการทำงานซ้ำซ้อนนะครับผมเลยใช้วิธีเก็บเฉพาะจุดก่อนนะครับ แล้วก็ ขันเข้าไปนะครับขันเข้าแน่นแน่นเข้าไปเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ ยิงทรายแล้วก็มาเก็บสีรอบนึงให้มันเนียนไปเลยนะครับ พวกน็อตพวกอะไรก็จะได้ ไม่มีรอยที่ลูกบล็อกไปโดนนะครับ มันจะสวยมากนะครับ การทำอู่นะครับ ก็สำคัญนะครับ เพราะว่า สำคัญตรงที่เราต้องตรวจเช็ครถก่อนนะครับ ก่อนที่จะ มีการ หมายถึงว่าตอนที่รับงานมานะครับ รับงานมาเราต้องมาตรวจเช็ครถดูก่อน อยู่กับเจ้าของรถว่า นี่นะรถคุณ1 2 3มีมาเท่านี้นะ ตัวนี้เป็นของ คุณมานะแบตเตอรี่เป็นลูกนี้นะ อย่างเงี้ยครับก็เคยมีเหตุการณ์นะครับ ว่าแบตไม่ใช่ของผมอะไรต่างๆพวกนี้ครับ เนี่ยสำคัญมากนะครับ อันนี้แบตไม่ใช่ของผม นะ ตรงนี้ของผมมาดีๆนะ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็มีคันหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ คือมันหลวม มาจากเดิมนะครับของลูกค้านะครับ แล้วเราก็ ทำการย่นช่วงล้อไปให้นะครับ ทั้งๆที่รถลูกค้าซื้อมาเองนะครับ ถ้ามันเป็นของ ที่อู่เรานะครับ มันก็จะอีกคนละประเด็นนะครับ คือของที่รถซื้อจากอู่เรามาเนี่ยนะครับ มันหลวมเราก็เปลี่ยนให้ใช่ไหมครับ แต่ ไอ้คันนั้นนะครับ เป็นรถลูกค้าซื้อมาเองนะครับ แล้วก็มาให้เราเลื่อนช่วงล้อให้ พอเราเลื่อนช่วงล้อเสร็จไปนะครับ ใส่กระบะนะครับ พอมีกระบะบรรทุกเนี่ยนะครับ น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น เวลาที่จะถอยจะเดินหน้าหรือว่าบิดตัวนะครับ มันจะ อาการหลวมมันจะแสดงให้เห็นนะครับ มันจะกึบกับกึบกับนิดหน่อยนะครับ เราก็แจ้งลูกค้าไปนะครับ แต่ก็เคยมีลูกค้าบอกว่าเฮ้ยตอนมามันมาดีๆนะ อะไรประมาณนี้โอ้โห นั่น มันแสดงว่าเอ๊ะ เขาคิดว่าเราไป สับเอาของเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งขาถุงลมบูทอะไรพวกนี้ เราเยอะแยะครับนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง จะไปโอ้โหไปเอาของลูกค้าขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจเช็ครถนะครับสำคัญนะครับ นะครับ อย่าง เกียร์ฝากนะครับ เราก็แจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าเอ๊ะไม่มีมานะครับโซลีนอยไม่มีมานะ ใช่ไหมครับ แต่ลูกค้ามาว่าเอ๊ะเนี่ยมันรอยถอดเนี่ยถอดที่นี่หรือเปล่าหรือถอดที่ไหนหรือเปล่าถอดญี่ปุ่นหรือเปล่าหรือว่าถอดที่ อู่ที่ซื้อมาหรือเปล่านะครับ อันนี้เราไม่รู้นะครับแต่ว่าเราแจ้งแล้วว่ารถคุณมาแค่นี้นะใช่ไหมครับจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับ อย่างอ่างน้ำมัน เครื่องนะครับ ของลูกค้ามันยุบนะครับ เราก็แจ้งลูกค้าไปนะครับ เขาจะได้อ๋อมันไม่ได้มายุบที่นี่มันอาจจะยุบที่ต้นทางยุบที่ญี่ปุ่นหรือยุบที่การประกอบ ตรงไหนเราไม่รู้นะครับแต่ว่าที่นี่ รถคุณมานะครับ มันเป็นสภาพนี้อยู่แล้วนะครับ จะได้ไม่ทะเลาะกัน ล้อกระทะยางนะครับ ต้องดูให้ดีครับว่า ยางผมมาเท่านี้นะ เนี่ย สภาพนี้นะ ล้อกระทะเป็นวงนี้วงนี้นะใช่ไหมครับ น้ำมันเนี่ยนะครับ ของลูกค้ามาขนาดนี้นะ ตอนกลับขนาดนี้นะใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะโอ้สำคัญครับเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวว่าโอ้โหน้ำมันผมมาเท่านี้ ตอนกลับทำไมเหลือแค่นี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้สำคัญมากครับ คันนี้ระบบน้ำมัน ค่อนข้างระบบลมเบรกนะครับโทษทีนะครับระบบลมเบรกค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับ สกปรกไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ เนี่ยนะครับ ในลมในสายเนี่ยครับมีแต่น้ำมันนะครับ มันเกิดจาก อาจจะเกิดจาก ปั๊มนะครับปั๊มลม ที่ อาจจะหลวมหรือเปล่านะครับน้ำมันเครื่องมันเล็ดลอดเข้ามาในระบบลมได้นะครับที่มาในระบบลมเนี่ยนะครับ มันก็จะไปส่งไปตามข้อต่อตามวาล์วต่างๆพวกนี้ครับ ตัวนี้ก็ทำให้ อุปกรณ์ที่วาล์วเนี่ยอาจจะเสียหายได้เพราะว่าซีลโอลิงอะไรต่างๆพวกนี้มันไปโดนน้ำมันนะครับ จากการที่ใช้เนี่ยมันอาจจะโดนแค่ลมอาจจะโดนน้ำมันเนี่ยอาจจะเสียหายเร็วขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราก็บอกลูกค้าก็คือเราคุยกับลูกค้าตั้งแต่แรกแล้วนะว่านี่นะของคุณมาในลักษณะนี้นะเดี๋ยวเราเลื่อนช่วงล้อไป มันรั่วมันอะไรขึ้นมาเนี่ยอาจจะเดี๋ยวมีปัญหากันทีหลังนะครับเนี่ยนะครับสำคัญมากนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพามาชม เนี่ยชุดวาล์วตัวนี้รั่วนะครับรั่วมานะครับ เนี่ยนะครับ ลมออกตลอดนะครับ ลมออกตลอด แต่ผมก็แจ้งลูกค้าตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าเนี่ยวาล์วตัวนี้รั่ว เราจะทำยังไงเราจะซ่อมหรือจะเปลี่ยนเดี๋ยวดูก่อนนะครับอาการมันสาหัสแค่ไหนนะครับ มีอะไรนะครับ ตัวนี้มีอะไรนะครับซ่อมได้นะครับถ้ามันไม่หนักนะครับ ตัวนี้ซ่อมได้ รับรถมาต้องเช็คให้ดีครับมีรั่วตรงไหนตำหนิตรงไหนเราต้องคุยกับลูกค้าให้จบนะครับ เดี๋ยวทะเลาะกันทีหลังนะครับ ถังน้ำมันลูกค้านะครับ เราถอดออกก็ อุดสายไว้ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวน้ำเข้านะครับ รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อีกไม่กี่วันลูกค้าก็จะรับรถได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคันนี้เสร็จจะส่งมอบไง เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปให้ชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ